สวัสดีนะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับพันธกิจบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับนิยามของพันธกิจนะคะ พันธกิจก็คือข้อกำหนดนะคะ หรือประเด็นสำคัญที่จะต้องดำเนินการพัฒนานะคะ ที่เกิดจากการระดมความคิดร่วมกัน ระหว่างบุคคลภายในสถานศึกษา หรือที่เราเรียกว่าบุคลากรภายในสถานศึกษากับบุคลากรภายนอกสถานศึกษานะคะ สำหรับ บุคคลภายในสถานศึกษาอันประกอบด้วยผู้บริหารครูและบุคลากรด้านอื่นๆด้วยนะคะ บุคลากรภายนอกก็มีตั้งแต่ผู้ทรงคุณวุฒินะคะ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชนต่างๆเป็นต้น บุคคลทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ จะมารวมตัวกันนะคะ เพื่อ ตกลง นะคะ เพื่อตกลงแล้วก็เป็นการเสนอกรอบความคิดในการพัฒนาให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ที่กำหนดขึ้นในระยะเวลา 3 หรือ 5 ปีนะคะ ทีนี้ ในประเทศไทยเนี่ยค่ะ ปัจจุบันนี้มันมีคำอยู่สองคำที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องพันธกิจแล้วก็ภารกิจ จริงๆแล้วทั้งสองคำนี้นะคะ มันมีความหมายที่เหมือนกันเพียงแต่ต่างกันว่า ถ้าเกิดเป็นพันธกิจหมายถึงบุคคลที่ ต้องประกอบร่วมกันทั้งภายในและภายนอก ส่วนภารกิจเนี่ยนะคะ มันเป็นข้อตกลงเฉพาะบุคคล ภายในสถานศึกษาเท่านั้นนะคะ ที่จะมาระดมความคิด สมมุติว่าเราได้ภารกิจออกมาแล้วนะคะ คือเป็นการระดมความคิดของบุคลากรในสถานศึกษา ถ้าเกิดเราจะทำให้เป็นพันธกิจก็ไม่ยากนะคะ เราก็สามารถทำได้โดยที่เราก็เชิญบุคลากรภายนอกสถานศึกษามาประชุม เพื่อมาระดมความคิดวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่เป็นภารกิจที่บุคคลภายในเนี่ยทำเอาไว้เนี่ยนะคะ เราจะเห็นพ้องต้องกันว่าจะนำสิ่งเหล่านี้มาพัฒนาโรงเรียนได้หรือไม่ เมื่อมีความเห็นพ้องต้องกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการลงนามข้อตกลงนะคะ ว่าเราจะนำพันธกิจนี้ไปใช้ในการพัฒนาโรงเรียนของเราต่อไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ